คำถามเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยวันนี้มาพูดถึงเรื่องโต๊ะกินข้าวแต่การวางโต๊ะอาหารให้ตรงประเด็นแต่ผมพูดถึงจุดที่สำคัญก่อนครับอย่าให้คนข้างนอกยืนหน้าบ้านยืนบนถนนมองเห็นคุณกำลังกินข้าว สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากร ตันอาวัชนการครับ คำถามเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ย ผมก็เป็นคนที่ช่วยตอบและคลี่คลายปัญหาของคุณ อย่าไปคิดมากอย่าไปวิตกวันนี้มาพูดถึงเรื่องโต๊ะกินข้าว โต๊ะอาหารนั่นแหละครับ ในตำราเขาบอกโต๊ะอาหารควรโล่งโปร่ง และมีอาหารวางอยู่ตลอด สมัยนี้นะครับโต๊ะอาหารนะถ้าได้จัดพวกผลไม้พวกอะไรของปลอมก็ได้นะครับวางไว้บนโต๊ะแล้ว มันจะรู้สึกว่าเขาเรียกกับพี่เรียกน้อง ของที่มีเรียกอย่างมาหลายอย่างมาให้เต็มแต่อย่าให้รกนะครับหนึ่งนะครับแต่การวางโต๊ะอาหารให้ตรงประเด็น คนโบราณมีจุดที่วางไว้ ได้สองตำแหน่งครับ จะเป็นตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่หนึ่ง อยู่หน้าเตาครับ แปลว่าโบราณเขา ห้องเตากับโต๊ะกินข้าวอยู่ใกล้กัน ยกจาก เตาลงมาวางบนโต๊ะอาหารเลย นี่คือดีจุดหนึ่งนะครับ แต่ผมพูดถึงจุดที่สำคัญก่อนครับ โต๊ะอาหารควรให้บรรพบุรุษเห็น พูดถึงโต๊ะอาหารไม่ห่วงบรรพบุรุษได้ยังไง เราตั้งโต๊ะอาหาร รูปภาพอากงอาม่าติดอยู่ข้างๆ อากงอาม่ามองเห็นอาหารด้วยนะครับ แปลว่าอากงอาม่านั้นเฮ้ยวันนี้ลือเจียไม่ไกลอ่ะ ลือกินดีอ้วเห็นลือกินไม่ดีอ้วจะบันดาลให้ลือได้ดีนี่เขาเรียกว่าเชื่อมโยงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นนี่คือวางไว้ในตำแหน่ง ติดกับอากงอาม่าหนึ่งจุด อันดับที่สองโต๊ะอาหารต้องสะอาดและโปร่ง อย่าให้คนข้างนอกยืนหน้าบ้านยืนบนถนน มองเห็นคุณกำลังกินข้าว เคยได้ยินไหม คนจีนเวลาเราไปหาเขาใหม่ๆก็ถามกินเจียไม่กล้ากินข้าวมาหรือยัง นี่คือคำแรกนะเพราะฉะนั้นเวลา หรือกำลังกินข้าวไม่อยากให้ใครสมัยนี้มันต้องมากินไปเผื่อแผ่คนอื่นมันเราทำพอดีแล้วมาเนี่ยเราแค่ในครอบครัวเดี๋ยวมันก็หมดไม่พอเขามองเห็นกินข้าวเขาแวะมาเลยหรือต้องชวนแน่นอนพอโผล่เข้ามาอ้าวกินข้าวอ้าวกำลังกินพอดีเปล่าเราเขาก็มาแย่งกินเราไปละอย่าให้คนนอกบ้าน เห็นโต๊ะกินข้าวเขาจะมาแย่งกิน ถึงเขาไม่ให้วางอยู่เข้าประตูแล้วมองเห็นอันนี้คือจุดหนึ่งสำคัญ แต่ถ้าคุณอยากจะให้ โต๊ะกินข้าวมีพลัง บนโต๊ะกินข้าวข้างบน ต้องไฟสว่างกว่าทุกที่ในเวลากินข้าว จะเป็นโคมลงมาก็ไม่ว่า จะทำให้อาหารการกินของบ้านคุณ ไม่ขาดสายอยู่ตลอด บ้านมีพลัง ห้องอาหารมีพลัง โต๊ะกินข้าวก็เฮงเฮงไปตลอด ขอให้ลองจัดดูนะครับ แล้วจะมีความสุขครับ สวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ